ทำให้ศพของท่านดูแล้วชวนให้เห็นเด่นชัดว่า อานุภาพของความดีนั้นช่วยให้ชีวิตมีค่ามีความหมาย พวงหรีดก็ดี ดอกไม้ก็ดี ที่เรียงรายประดับหน้าหีบศพ ล้วนเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าชีวิตของผู้นั้นมีค่ามีราคา เพราะเป็นภาพของน้ำใจ เป็นภาพของไมตรี เป็นภาพของความกตัญญูกตเวทีเป็นภาพของความรักและความอาลัย แม้นบุตรธิดาหลานๆญาติมิตร สามารถพูดพร้อมกันได้ ท่านทั้งหลายก็คงจะพูดว่า แสนเสียดายดีอย่างนี้แท้สุดจะแก้ให้ฟื้นคืนสังขาร มัจจุราชโหดร้ายไม่รู้การ ด่วนพรากท่านจากเราเศร้าอาลัย นี่คืออานุภาพของความดีช่วยให้ชีวิตมีสง่า อันหนึ่ง ชีวิตทุกชีวิตที่เกิดมาในโลกนี้ ต่างมีสิ่งที่หลีกไม่ได้เลี่ยงไม่พ้น ทุกคนต้องประสบอยู่ห้าประการ แม้ผู้นั้นจะมีอำนาจล้นฟ้ามีเงินตราล้นแผ่นดินก็ไม่อาจหลีกได้เลี่ยงพ้น จะหนีอะไรก็อาจจะหนีได้ แต่ที่หนีไม่ได้คือหนึ่ง เราหนีแก่ไม่ได้ เรามีความแก่เป็นธรรมดา สองเราหนีไข้กันไม่พ้น เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา สามทุกคนต้องตาย เรามีความตายเป็นธรรมดา สี่ต้องจากไกลของรัก เรามีความพลัดพรากจากคนรักและของรักเป็นธรรมดา ห้าต้องเป็นไปตามหลักของกรรม เราสร้างเหตุอย่างไร จะต้องได้รับผลอย่างนั้น สรุปได้ว่าเหตุที่เป็นไปเช่นนั้นเพราะชีวิตทุกชีวิตเป็นอนิมิตตัง คำว่าอนิมิต แปลง่ายๆว่า สิ่งที่กำหนดไม่ได้ ทายไม่ออกและก็บอกไม่ถูก พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ปรากฏอยู่ในอนิมิตธรรมกถาดังว่า ชีวิตคือความเป็นอยู่หนึ่ง พยาธิคือความเจ็บไข้ได้ป่วยหนึ่ง กาละเวลาที่จะเจ็บหรือเวลาที่จะจากหนึ่ง เทหนิเขปนะ สถานที่ที่จะเจ็บหรือสถานที่ที่จะจากหนึ่ง คติ ที่หมายภายหลังแต่สิ้นลมแล้วหนึ่ง ทั้งห้าอย่างนี้อันบุคคลกำหนดไม่ได้ ทายไม่ออกและก็บอกไม่ถูก ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านในโลกนี้ ไม่มีใครเลยที่เกิดมาแล้วจะกำหนดได้รู้ได้ว่า เราจะอยู่เท่านั้นวันเท่านี้เดือนเท่านั้นปีไม่มีใครรู้ บางท่านอยากอายุยืนเป็นหมื่นปีแต่ต้องมาอายุสั้นพลันตาย บางคนเบื่อหน่ายพยายามที่จะฆ่าตัวตายทุกวิถีทางแต่ก็ไม่ตายสมปรารถนา กลับมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร้อยปีก็มี พยาธิคือความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เหมือนกัน จะเจ็บด้วยเรื่องอะไร จะป่วยด้วยโรคอะไรไม่รู้ เวลาก็เช่นเดียวกัน เช้าสายบ่ายค่ำไม่มีใครรู้ล่วงหน้าหรือกำหนดชะตาได้ บางท่านบางคนเช้ายังแลเห็นหน้าสายตาย สายอยู่สุขสบายบ่ายมวย บ่ายยังรื่นเริงกายเย็นดับชีพแห่ เย็นยังหยอกเย้าด้วยค่ำมวยอาสัน สถานที่ที่จะทอดร่างลงไปเจ็บและลงไปจากก็เช่นเดียวกัน เราเลือกที่เกิดไม่ได้ฉันใด ก็เลือกที่เจ็บที่ตายไม่ได้ฉันนั้น บางท่านบางคนเกิดที่บ้านแต่ต้องไปตายที่โรงพยาบาล บางคนเกิดที่โรงพยาบาลกลับมาตายที่บ้าน บางท่านเกิดที่คฤหาสน์แต่ไปตายที่กลางถนน บางคนเกิดเมืองไทยแต่ไปตายเมืองนอก บางคนเกิดเมืองนอกแต่มาตายเมืองไทย บางคนเกิดที่สูงตายต่ำบางคนเกิดที่ต่ำตายสูง บางคนเกิดบนบกแต่ไปตายในน้ำบางอย่างอยู่ในน้ำแต่ขึ้นมาตายบนบกนี่ก็เพราะไม่มีใครกำหนดได้ทายออกบอกถูก ดูแต่กุ้งหอยปูปลาที่มันอยู่ในน้ำทะเล ตามธรรมชาติของสัตว์มันก็คงคิดว่ามันจะต้องตายในน้ำ แต่สุดท้ายก็มาตายในกระทะในหม้อข้าวเตาแกงของคนเรา และสุดท้ายคติ แปลว่าที่หมายภายหลังแต่สิ้นลมแล้วจะไปสุคติหรือไปทุกขติตอนนั้นไม่รู้ โบราณท่านบอกว่า ความตาย เหมือนกับการย้ายบ้าน บ้านที่จะไปอยู่ใหม่ภายหลังเปลี่ยนสภาวะก็มีอยู่สองบ้านเท่านั้น บ้านแรกเรียกว่าบ้านสุคติ บ้านที่สองชื่อว่าบ้านทุกขติ บ้านสุคติมีความอยู่เย็นเป็นสุข บ้านทุกขติมีแต่ความอยู่ร้อนนอนทุกข์ เรียกง่ายๆว่าบ้านชื่นชมกับบ้านขมขื่น ผู้ที่จะไปบ้านสุคติหรือบ้านชื่นชมต้องสร้างเหตุด้วยธรรมดีที่เรียกว่าบุญกุศล ส่วนผู้ที่จะไปบ้านขมขื่นมักนิยมสร้างเหตุที่เรียกว่าบาปอกุศล ท่านทั้งหลาย เรื่องบุญกุศลเราจะรอให้สิ้นลมแล้วไม่ได้ ต้องขวนขวายในขณะที่ยังมีลมหายใจ เราสามารถที่จะกำหนดทิศทางชีวิตของเราได้ ทำไมเรือเดินทะเลจึงมุ่งตรงไปยังท่าต่างประเทศได้ถูกต้อง ทำไมเครื่องบินจึงบินไปสู่ท่าอากาศยานยังคนละซีกโลกได้ก็เพราะเขามีเข็มทิศ คนเราก็เหมือนกันจะไปที่ไหนก็ตั้งเข็มทิศชีวิตไว้แล้วก็ดำเนินปฏิปทาไปตามนั้น จะไปให้สุขสบายก็ตั้งเข็มทิศด้วยการทำความดีแล้วอานุภาพของความดีจะผลักดันหรือบันดาลเองท่านถึงบอกว่า อานุภาพของความดีนั้นช่วยให้มองข้างหน้าก็มีหวังมองข้างหลังก็มีสุข ความดีช่วยให้อิ่มใจในเบื้องหลังช่วยให้สมหวังในเบื้องหน้า ส่วนความชั่วช้าหรือบาปอกุศล นึกถึงคราใดก็เศร้าใจในเบื้องหลังสิ้นหวังในเบื้องหน้า เรียกว่ามองข้างหน้าก็หมดหวัง มองข้างหลังก็หมดสุข เราท่านทั้งหลายจะมองให้ชื่นใจหรือมองให้ช้ำใจ อยู่ในวิสัยที่ทุกคนจะกำหนดเอาเองได้ ภาวนาไว้ในใจเสมอว่า ความชั่วทำง่ายสบายและลำบาก ความดีทำยากลำบากแล้วสบาย อย่าลืมว่าโดยธรรมชาติทุกคนเมื่อแรกเกิดไม่มีอะไรเลยที่จะติดตัวมา แม้เกียรติยศชื่อเสียงทรัพย์สินทุกสิ่งล้วนแสวงหาในภายหลังทั้งสิ้น เข้าลักษณะว่ามาเปล่าไปเปล่า ดังคำกล่าวที่ว่า เมื่อเรามาเราก็มากายาเปล่า จะได้เอาอะไรมาก็หาไม่ เมื่อเรามามือเปล่าแล้วเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ฉะนั้นจงสำคัญว่ามาเปล่าไปเปล่าอย่าเฝ้าอาลัย เงินทองเอาไปไม่ได้ดอกหนา หัดปรงหัดวางในสังขารา ทรัพย์สินเคยเคล้าก็ต้องเวนคืน อีกบทหนึ่งท่านบอกว่า เห็นแต่บุญกุศลเท่านั้นที่เป็นชายาวะอนุปายินี คือเป็นประดุจเงาที่จะติดตามตนไปทุกหนทุกแห่ง ทั้งอิทธาโลกโลกนี้แล้วก็ปรโลกโลกหน้า ท่านทั้งหลาย เงินทองส่งเราได้อย่างไกลก็แค่เตียงโรงพยาบาล ลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอน ถึงที่นั้นแล้วก็ตัวใครตัวมันแม้รักกันปรามจะกลืนก็ต้องฟื้นใจปล่อยไปตามลำพังแล้วก็หันหลังกลับ เราท่านทั้งหลายรู้ว่าชีวิตจะต้องเป็นไปตามนั้น ในฐานะที่เกิดมาชาติหนึ่งได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนา คนที่มาดีนั่นเพราะอะไร เพราะมีบุญ และเมื่อมาดีเพราะมีบุญ แล้วก็ควรที่จะอยู่ดีให้มีคุณ เมื่ออยู่ดีมีคุณแล้วก็จะบันดาลให้เราไปดีเพราะมีทุน อันทุนของชีวิตนั้นมีอยู่สองส่วนคือส่วนที่หนึ่ง ได้แก่บุญกุศลที่เราทำของเราไว้เอง เรียกว่าบุญต้นทุน ส่วนที่สองได้แก่บุญกุศลที่บุตรธิดาญาติมิตรวิสาสิกชนท่านที่เคารพนับถือทำอุทิศไปให้ เรียกว่าบุญสมทบทุน คนเราจึงอยู่ดีเพราะเรามีทุนอยู่สองส่วนตรงกับที่ท่านว่า เวลามีชีวิตอยู่ต้องพึ่งดีตน เวลาสายชนต้องพึ่งบุญกุศลของคนที่รัก อันนี้เป็นสิ่งที่เราท่านควรจะได้กำหนดไว้เสมอว่า เกิดเป็นคนอย่าให้จนความดี เกิดมาทั้งทีต้องสร้างดีให้ติดตน มาให้ดี อยู่ให้ดี และไปให้ดี อันหนึ่งความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากกัน เป็นสิ่งที่ไม่มีนิมิตหมายบอกภายหน้า จึงไม่ควรผลัดวันประกันพรุ่งในการสร้างสิ่งอันเป็นแก่นสารแก่ชีวิต เพราะเกิดมาเพียรก่อสร้างความดี แก่เฒ่ากุศลมีสอบบ้าง เจ็บป่วยพยาธิมีทั่วกันหนา ตายแต่กายชื่อยังชั่วฟ้าดินสลาย คนที่อยู่ก็สบาย ไปก็สะดวก อยู่ก็ไม่ลำบากจากก็ไม่รำเค็ญนั้นเพราะเป็นบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติตนตามปัจฉิมโอวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ได้ตรัสเตือนเราท่านทั้งหลาย ก่อนที่จะได้เสด็จดับขันธปรินิพพานว่า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ แปลว่าเธอทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ก็คือทรงสอนให้รู้จักเตรียมซ้อมใจไว้ ดังคำกล่าวที่ว่า เกิดเป็นคนแล้วต้องเตรียม ถ้าไม่เตรียมเสียเหลี่ยมของความเป็นคน ถามว่าเตรียมเรื่องอะไร ตอบว่า เตรียมสร้างทางชอบไว้หวังกุศล ตัวสุขส่งเสริมผลเพิ่มให้ ก่อนแต่มฤตยูดลเผด็จชีพเที่ยวนา ตายพรากจากโลกได้สถิตด้าวแดนเกษม บุคคลผู้เตรียมพร้อมสร้างคุณประโยชน์และสร้างคุณงามความดีไว้ แม้ตายก็เหมือนไม่ตาย สมเด็จพระจอมไตร บรมศาสดาตรัสรับรองว่า รูปังชีรติมัจจานัง นามโคตังนชีรติ แปลว่ารูปกายสังขารเท่านั้นที่แตกดับย่อยยับไป แต่เกียรติยศชื่อเสียงหาแตกดับย่อยยับไปไม่ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระประมานุชิตชิโนรส องค์รัตนกวีศรีสงไทยและรัตนกวีเอกของโลกวัดพระเชตุพน ได้พระนิพนธ์เป็นกวีไว้ไพเราะว่า นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา บัดนี้ คุณแม่ จิริยา ปัณฑุยากร ได้อำลา จากโลกที่อยู่อาศัยและเราท่านทั้งหลาย ไปแล้วอย่างชนิดที่ไม่มีวันกลับ หลับชนิดที่ไม่มีวันตื่น เหลือแต่เราท่านเท่านั้นที่ต้องติดตามไปในไม่ช้า ไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันนี้มางานศพท่าน ก็ควรที่จะได้เอาท่านเป็นครู เราผู้อยู่เป็นนักเรียนว่า ทำอย่างไร เมื่อถึงคราวที่พลัดพรากจากไป ลูกเต้าเหล่าหลานบริวารญาติมิตรเขาจะรำพึงนึกถึงเราบ้าง ก็เอาชีวิตของคุณแม่ จิริยา ปัณฑุยากรเป็นเนติแบบแผนและดำเนินปฏิปทา ตามแบบอย่างแนวทางของท่านก็จะทำให้ชีวิตมีสง่าราศีมีค่ามีความหมาย ในฐานะเป็นศูนย์แห่งความรักเป็นหลักแห่งความสามัคคี เป็นแหล่งแห่งความกตัญญูกตเวที ด้วยประการฉนี้ เทศนาปริโยสานี ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ อิมินากตะปุญเญนะด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงมารวมกันเป็นบุญญาฤทธิ์ประสิทธิ์ประสาทสำเร็จถึงดวงวิญญาณของคุณแม่จิริยา ปัณฑุยากร ขณะนี้อยู่ณที่ใด หากทราบด้วยญาณวิถีคือความรู้ทางใดทางหนึ่งแล้วก็ขอจงอนุโมทนาส่วนบุญ หากยังไม่ทราบก็ขอให้เทวดาผู้มีตาทิพย์หูทิพย์ จงนำข่าวสารนี้ไปแจ้งให้ทราบเมื่อทราบแล้วก็จงอนุโมทนา หากว่าท่านมีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากว่ามีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้อำนาจแห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นปฏิพรย้อนกลับมา อำนวยพรให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน จงเป็นผู้นิรทุกข์นิรโศกนิรโรคนิรภัย เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขะพละ พร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้ความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ ได้แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้ เอาเชิญตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญนะ ยะถาวาริวหาปูลาปริปุเรนติสากลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปันนรโสยธา มานิโชติรโสยธา สปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บะลัง
พระคุณเจ้าเมตตาแสดงพระธรรมเทศนาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครอบครัวปัณฑุยากร ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมกัณฑ์เทศน์แด่พระคุณเจ้า ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ บัดนี้พระคุณเจ้าในชุดสวดพระอภิธรรมทั้งสี่รูปได้ขึ้นสู่อาสน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญคุณวิทยา ปัณฑุยากรผู้เป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมที่หน้าตู้พระธรรม ขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
นะโม ตัสสะ อะระหัน ตัสสะ ภะ คะวะ ตัสสะตันติโน สัมมา สัมมา วะพุท ธัสสะ ธัมเม วิภัญญ วันติโน นะ โม ตัสเส วะธัม มัสสะ นิยา นิงกันสวันตโต ปังเพ ดานนวเว ดันสา สุอังคา ตัสสะสัญจโต นะ โม อริยสัง ตัสสะ สังพิโภ ตัสสะสันทุโน กิ เล สันโนสเย สัมเพ ปะหา นาปฏิปันติยา มา ยังบุญทานจะทาม มันจะ สังฆันจะสรณังกตา สัญจกิริยังกะเร สัมมา อันเด สรตนา ทา ยัง
พระคุณเจ้าทั้งสี่รูปสวดพระอภิธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปทางคณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติสี่ท่านถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและทอดผ้าบังสกุลแด่พระคุณเจ้าทั้งสี่รูปตามลำดับ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณวิทยา ปัณฑุยากร คุณพิเชษฐ์ ปัณฑุยากร คุณประทีป ปัณฑุยากร และคุณชาลี ปัณฑุยากร ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ รอการยกถวายเลย ถวายเสร็จรอรับผ้าด้านหลังจากเจ้าหน้าที่นะครับ รับผ้าเสร็จแล้วยกผ้าขึ้นจบอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้โยมนะครับ พร้อมแล้ววางรับพระโพธิโยมได้เลยครับ เสร็จแล้วเชิญกลับที่นั่งรับรองก่อนนะครับ
อนิจจาวตสังขารานุปาดวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันเต เตสังอุปสมโมสุโค สัมเบสตามรันติจา มาริงสุจามาริสเร ตาเทวาหังมริสามิ นาทิเมธาสังสโย ยะถาวาริวหาปูลาปริปุเรนติสากลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัมเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา วิวัชชันตุ สัมปโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีเดียงกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสา นิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวันทันติ อายุวันโน สุขัง บา ลังอดาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสภาจเม เป ตานังดากินังดาชา บุมเปกตามนุสรัง นา หิรุนังวาโสกวายาวัญญาปริเดวนา นาตังเปตานมาทายา เอวังติทันติยาตโย อายัญ จะโคดาคินาดินนา สังฆเมสุปฏิทิตา เดียงคารตังอิตายาสา ทานาโสปะกัปปติ โส ยาติธัมโมจายังนิดาสิโต เอ ตานะปูชาจกตาอุลาลา บาลัญญาภิกขุนมนุปรินังตมเหหิปุญญังวสุตังอนาภกันเตภวตุสัพพมังคลัง วตา สัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมป สังฆา นุ ภา เว นะสดาโส ทิ ภวันตุเต
ในช่วงสุดท้ายของพิ